สวัสดีครับ เทคนิคตอนที่ เจ็ด นี้จะพูดถึงเครื่องมือตัวหนึ่งของโปรแกรม Photoshop ที่ใช้กันเป็นประจำสำหรับการแต่งภาพ โดยเฉพาะถ้าชิ้นงานนั้นจะต้องมีการใช้สีที่หลากหลายเข้ามาช่วยในการแต่งภาพ เครื่องมือนั้นคือ eye dropper tool ที่มีสัญลักษณ์ของเครื่องมือเป็นรูปหลอดดูดสี การทำงานของเครื่องมือนี้ใช้สำหรับการดูดสีให้กับส่วนของแถบการแสดงสีของ Foreground และ Background โปรแกรม Photoshop ได้เก็บเครื่องมือนี้ไว้ที่แถบรวมเครื่องมือของโปรแกรม สำหรับคีย์ลัดในการเรียกใช้เครื่องมือนี้ก็คือตัวอักษร I ก่อนการเรียกใช้เครื่องมือ eye dropper tool ขอแนะนำให้เปิด Color Panel และ Swatch Panel ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะสอง Panel นี้จะช่วยให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นในการใช้เครื่องมือ eye dropper tool ก่อนที่จะพูดถึงเทคนิคในการใช้เครื่องมือ eye dropper tool มาทำความรู้จักกับสอง Panel นี้ก่อนว่ามีไว้สำหรับทำอะไร และมีวิธีการใช้งานอย่างไร เพื่อที่จะได้ใช้งานร่วมกับเครื่องมือ eye dropper tool ได้อย่างถูกต้อง และจะได้ทำความรู้จักกับ Color Code หรือตัวเลขที่ใช้แทนค่าสีแต่ละแบบ เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปรับแต่งภาพ Color Panel ประกอบด้วยชุดสี หก ประเภทด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเภทมีวัตถุประสงค์ในการใช้สำหรับการสร้างชิ้นงานต่างกันไป Grayscale Slider เหมาะกับการปรับแต่งสีที่เน้นการใช้โทนสีขาวดำ เพื่อปรับแต่งให้เกิดการไล่สีที่สวยงาม ค่าของโทนสี Grayscale จะเริ่มจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การปรับแต่งก็เพียงเลื่อนปรับแถบเปอร์เซ็นต์ของสีที่ใช้ในการปรับเพิ่มหรือลดเปอร์เซ็นต์ของสีดำ อาร์ จี บี Sliders ใช้สำหรับการปรับแต่งสีเพื่อใช้แสดงบนจอมอนิเตอร์เป็นหลัก โดยการปรับเลื่อนแถบสีแดง เขียว และน้ำเงิน ผสมเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้สีที่ต้องการ ตัวเลขแต่ละตัวก็คือปริมาณของสีแต่ละสีที่เพิ่มหรือลดเข้าไปในการผสมสีนั่นเอง เอช เอส บี Slider ใช้สำหรับการปรับแต่งสีโดยการปรับที่แถบ H เพื่อเลือกค่าองศาของสีที่ต้องการตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา จากนั้นทำการปรับเพิ่มหรือลดเปอร์เซ็นต์ความสดใสและความสว่างของสีที่เรียกว่า Saturation and Brightness ที่แถบ S และ B เพื่อให้ได้สีที่ต้องการ ซี เอ็ม วาย เค Slider ประกอบไปด้วยโทนสี สี่ ตัวได้แก่ C Cyan สีฟ้าอมเขียว M Magenta สีแดงอมม่วง Y Yellow สีเหลือง และ K Black สีดำ โทนสีประเภทนี้จะใช้สำหรับงานพิมพ์เป็นหลัก เพราะเมื่อนำโทนสีทั้ง สี่ ตัวนี้มารวมผสมกันตามค่าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ของแต่ละโทนสีก็จะทำให้เกิดสีเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ส่วนการปรับแต่งสีก็เพียงปรับเพิ่มหรือลดแถบเปอร์เซ็นต์ของแต่ละแถบสีเพื่อผสมสีให้ได้ตามที่ต้องการ Lab Slider วิธีการปรับแต่งแถบสีประเภทนี้ทำได้โดยการตั้งค่าทุกแถบให้เป็นศูนย์ซึ่งจะได้เป็นสีดำ จากนั้นเริ่มทำการปรับที่แถบ A หรือ B หรือปรับทั้งสองแถบผสมกัน จากนั้นก็มาปรับที่แถบ L เพื่อเพิ่มหรือลดความส่องสว่าง สีประเภทนี้เหมาะกับภาพที่ต้องการการปรับค่า Saturation เป็นพิเศษ โดยการใช้ Level Adjustment ร่วมด้วย เทคนิคในการปรับภาพทำได้โดยให้เปลี่ยนโหมดภาพเป็น แอล เอ บี ก่อน จากนั้นเรียกใช้ Level Adjustment และปรับเฉพาะในส่วนของ A และ B Channel ก็จะทำให้ภาพนั้นเกิดความสดใสขึ้นเป็นพิเศษ Web Color Slider การปรับสีประเภทนี้จะเหมือนกับการปรับ อาร์ จี บี Slider แต่ต่างกันตรงที่ค่าของสีหรือ Color Number หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า Hex Code ที่ย่อมาจาก Hexadecimal Code ซึ่งค่าเหล่านี้จะนำไปใช้ในการกำหนดค่าสีในการเขียนเว็บไซต์ ชุดสีทั้ง หก ประเภทนี้จะมีกรอบซึ่งใช้แสดงส่วนของสี Foreground และ Background เหมือนกัน ดังนั้นก่อนที่จะทำการปรับแถบเพื่อเลือกสีจะต้องทำการคลิกเลือกเพื่อกำหนดส่วนของ Foreground หรือ Background ก่อน สำหรับมือใหม่ให้ใช้ชุดสี อาร์ จี บี Slider ในการปรับแต่งสีก็พอนะครับ สำหรับ Swatch Layer นั้นเป็นเหมือนกับคลังสินค้าที่ใช้เก็บชุดสีต่างๆ และเมื่อต้องการนำมาใช้ก็เพียงเลือกเปิดขึ้นมา ให้ชุดสีเหล่านั้นแสดงบนจานสี เพื่อที่จะได้นำมาใช้ได้อย่างสะดวก การเลือกชุดสีแต่ละแบบทำได้โดยการคลิกที่เมนูของ Swatch Layer และคลิกเลือกชุดสีที่ต้องการ วิธีการใช้เครื่องมือ eye dropper tool ก็เพียงนำเครื่องมือไปคลิกลงตรงสีที่ต้องการ สีนั้นก็จะแสดงขึ้นที่ส่วนของ Color Panel ในส่วนกรอบสี Foreground ซึ่งเป็นค่า default ที่โปรแกรม Photoshop กำหนดไว้ พร้อมกับทำการแสดง Color Number หรือ Color Code บนแถบสีของ อาร์ จี บี Slider ถ้าต้องการใช้เครื่องมือ eye dropper tool เพื่อคลิกเลือกสีให้แสดงในส่วนของกรอบสี Background ก็ให้ทำการคลิกที่กรอบสี Background ก่อนที่จะใช้เครื่องมือ eye dropper tool จากนั้นถ้าต้องการปรับแต่งสีเพิ่มเติมก็สามารถปรับแต่งสีได้จากการปรับเลื่อนแถบสีของ อาร์ จี บี Slider เมื่อได้สีที่ต้องการสำหรับส่วนของ Foreground และ Background แล้ว แต่ปรากฏว่าได้กำหนดผิดและต้องการสลับสีระหว่างทั้งสองส่วนนี้ ก็เพียงกดตัวอักษร X โปรแกรมก็จะทำการสลับสีระหว่าง Foreground และ Background ให้โดยอัตโนมัติ การคลิกเลือกสีด้วยเครื่องมือ eye dropper tool สามารถเลือกคลิกตรงส่วนใดก็ได้ในส่วนของพื้นที่การทำงาน แต่ถ้าต้องการคลิกเลือกสีนอกส่วนของพื้นที่การทำงาน ก็สามารถทำได้ สอง แบบด้วยกัน แบบแรกคลิกเลือกสีที่ส่วนของ Swatch Layer แบบที่ สอง ทำได้โดยขณะที่อยู่ในการใช้เครื่องมือ eye dropper tool ให้ทำการคลิกเพื่อเลือกสีตามปกติที่ส่วนใดก็ได้ที่อยู่ในส่วนของพื้นที่การทำงาน จากนั้นให้คลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้แล้วทำการเลื่อนเมาส์ไปยังส่วนของสีซึ่งอยู่นอกพื้นที่การทำงาน เมื่อไปถึงส่วนของสีที่ต้องการแล้วให้ทำการปล่อยการคลิกเมาส์ สีนั้นก็จะปรากฏขึ้นที่ส่วนของ Foreground หรือ Background ที่ได้กำหนดไว้ก่อนหน้า หลังจากที่เลือกสีได้แล้ว ถ้าต้องการปรับความสว่างหรือความสดใสของสี ก็ทำได้โดยให้คลิกเมนูบนแถบสีของ อาร์ จี บี Slider เพื่อเปลี่ยนเป็น เอช เอส บี Slider จากนั้นก็ทำการปรับเพิ่มหรือลดเปอร์เซ็นต์ที่แถบ S หรือ B ตามต้องการ หลังจากที่คลิกเลือกสีด้วยเครื่องมือ eye dropper tool ได้ตามที่ต้องการแล้ว การใส่สีให้กับวัตถุทำได้โดยการคลิกที่เลเยอร์ของวัตถุนั้นก่อน จากนั้นก็ใช้เทคนิคการใส่สีด้วยการกดปุ่ม Alt บวกปุ่ม Backspace เพื่อเป็นการใส่สี Foreground ให้กับวัตถุ หรือถ้าต้องการใส่สีให้กับวัตถุโดยการใช้สี Background ก็ให้กดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Backspace แทน กรณีที่เลเยอร์นั้นประกอบด้วยวัตถุและส่วนที่เป็น Transparent รวมอยู่ด้วย ถ้าต้องการใส่สีให้เฉพาะกับวัตถุในเลเยอร์นั้น สามารถทำได้ สอง แบบด้วยกัน แบบแรกให้กดปุ่ม Ctrl แล้วทำการคลิกที่เลเยอร์เพื่อทำการ Selection เฉพาะวัตถุนั้นก่อนที่จะใส่สี หรือแบบที่ สอง ด้วยวิธีการใช้ปุ่ม Shift ร่วมด้วย ก่อนที่จะมีการใส่สีด้วยเทคนิคการใส่สี Foreground หรือ Background ที่ได้พูดไปในตอนต้น เครื่องมือ eye dropper tool ประกอบด้วยแถบรายการที่ใช้กำหนดการทำงานของเครื่องมือด้วยกัน สาม รายการได้แก่ Sample Size ใช้สำหรับกำหนดค่าเฉลี่ยของสี โดยการใช้วิธีกำหนดจำนวนจุดพิกเซลสำหรับบริเวณพื้นที่รอบๆของจุดที่มีเครื่องมือ eye dropper tool คลิกลงไป วิธีนี้จะทำให้ได้สีต่างๆเพิ่มขึ้น เนื่องจากการผสมกันระหว่างสีของแต่ละพิกเซล แต่สำหรับมือใหม่แนะนำให้ตั้งค่าเป็น Point Sample จะทำให้การเลือกสีได้ง่ายกว่าแบบอื่นๆ และจะได้สีตรงกับสีที่เห็น Sample ใช้สำหรับกำหนดเลเยอร์ที่ใช้ในการคลิกเลือกสี ถ้าเลือก All Layer จะช่วยให้การคลิกเลือกสีสามารถคลิกเลือกสีได้ทุกเลเยอร์ ไม่ว่าขณะนั้นจะอยู่ที่เลเยอร์ใดก็ตาม Show Sampling Ring ใช้สำหรับการแสดงแถบสีเพื่อความสะดวกในการคลิกเลือกสี โดยขณะทำการคลิกเพื่อเลือกสี จะเห็นแถบวงกลมเพื่อใช้แสดงสีปัจจุบันที่อยู่ในส่วนของ Background และสีขณะที่ใช้เครื่องมือ eye dropper tool ทำการคลิกเลือกสี สีที่แถบด้านล่างจะเป็นส่วนของสี Background และสีที่แถบด้านบนจะเป็นส่วนของสีที่กำลังใช้เครื่องมือ eye dropper tool คลิกเลือกอยู่ณขณะนั้น ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามที่เครื่องมือ eye dropper tool ลากผ่านไปยังสีต่างๆ สำหรับตอนท้ายของวิดีโอนี้จะพูดถึงเทคนิคในการใช้ Head Up Display หรือ เอช ยู ดี Color Picker เพื่อใช้ในการเลือกสีที่ทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็ว ซึ่งคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก เอช ยู ดี Color Picker จะมี สอง แบบด้วยกัน ได้แก่ Hue Strip และ Hue Wheel แต่ละแบบยังมีขนาดต่างๆให้เลือกอีก สาม ขนาดได้แก่ Small Medium Large หรือขนาดเล็ก กลาง และใหญ่ การกำหนดแบบของ เอช ยู ดี สามารถกำหนดได้จาก Preference ในส่วนของแถบ General และไปกำหนดที่ส่วนของ เอช ยู ดี Color Picker การเปิดใช้เครื่องมือนี้ทำได้โดยขณะที่อยู่ที่เครื่องมือใดก็ตาม ยกเว้น ห้ากลุ่มเครื่องมือเหล่านี้ได้แก่ Move Tool Marquee Tool Lasso Tool Quick and Magic Wand Selection Tool Crop Tool Spot Tool นอกนั้นสามารถเรียกใช้เครื่องมือ เอช ยู ดี Color Picker ได้หมด เทคนิคการเปิดใช้ เอช ยู ดี Color Picker ก็เพียงกดปุ่ม Alt และปุ่ม Shift ร่วมกัน ขณะที่กดปุ่ม Alt จะเห็นสัญลักษณ์ของเครื่องมือ eye dropper tool จากนั้นเมื่อกดปุ่ม Shift ก็จะเห็นจุดวงกลมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุด จากนั้นให้คลิกขวาที่เมาส์ค้างไว้ก็จะเห็นเครื่องมือ เอช ยู ดี แสดงขึ้นมาพร้อมกับเครื่องมือ eye dropper tool และวงกลมล้อมรอบ วิธีใช้เครื่องมือ เอช ยู ดี ทำได้โดยขณะที่กดปุ่ม Alt บวกปุ่ม Shift และคลิกเมาส์ด้านขวาค้างไว้นั้น ให้ทำการเลื่อนเครื่องมือ eye dropper tool ออกไปยังแถบสีด้านนอกเพื่อทำการเลือกสีที่ส่วนของ Hue เมื่อได้สีที่ต้องการแล้ว ให้เลื่อนกลับมายังกรอบด้านในเพื่อทำการเลือกความสดใสและความสว่าง หรือก็คือส่วนของ S Saturation และ B Brightness นั่นเอง ท้ายสุดของวิดีโอนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลเพื่ออัปเดตวิดีโอเรื่องต่อไปก็อย่าลืมนะครับ เพราะผมก็ได้ทยอยทำวิดีโอเรื่องต่อไปสำหรับชุด สี่สิบ เทคนิคน่ารู้นี้อยู่ตลอด บางช่วงอาจจะช้าไปหน่อยเพราะการทำวิดีโอของผมจะเน้นในเรื่องเทคนิคการสร้างวิดีโอ เพื่อให้วิดีโอดูน่าสนใจและน่าติดตาม โดยการใส่เทคนิคและเอฟเฟกต์ต่างๆ ผสมเข้าไปในการสร้างวิดีโอสำหรับบางคนที่เปิดมาพบวิดีโอนี้ก่อนวิดีโออื่นๆ ก็สามารถติดตามชมวิดีโออื่นๆ ได้ที่หน้า YouTube ของผม และยังหาอ่านบทความการใช้โปรแกรม Photoshop เพิ่มเติมได้ที่ give u w blog dot blogspot dot com อีกเรื่องก็คือต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ได้ทำการ Subscribe เพื่อติดตามชมผลงานของผม ซึ่งตอนนี้ก็มียอด Subscribe เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้ผมมีกำลังใจในการผลิตวิดีโอเทคนิคการใช้โปรแกรม Photoshop ในเรื่องต่อๆไป สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอสวัสดีและจบวิดีโอสำหรับเครื่องมือ eye dropper tool เพียงเท่านี้ครับ